ตำรวจมาไม่เท่าไหร่กูโดนด้วย
ว่าอยากถ่ายรูปอ่ะนะ
เอาไงพี่ถ้าไม่ตีก็รอหลังรีเอาไง
ตีตีตีแต่เข็มอยู่ไหนอะ
ยังไงก็ได้ตีหลังลีมึงเชื่อพี่เหอะน้อง
ลุงพ่อ
ก็เข็มจะมาอีก
อะไรนะจุน
ก็รอเซตเดียวได้ป่ะ
เฮ้ยใครมีของตัวเอง
ต้นควันตายนะแม่มึงตายนะ
กูมีของตัวเองอยู่นะไปปะ
ของตัวเองมีทุกคนแหละผมว่า
เออ
อ้าวก็ไอโทนี่อยู่ข้างหน้า
โจโจ
ขับไปเลยสิครับ
บ้างสอง
ไม่มีรถว่ะ
ว่างสอง
น้องมีสองหนึ่งปลาโทรไป
อ่ะอะไรมึงยิงนี่พี่เอาขวานมา
ขอหลอมาขับให้หน่อยเหรอ
ขายไปไปเลยขับไปเลยพี่ก้าวขับไปเลย
ก็เดี๋ยวกูไปกับมึงนะ
ต้องระวังอย่าไปเหยียบรถใครแม่งระเบิดเลย
ตรงไหน
เข็มแจก
แลนดำป่ะมึงว่าใครอยู่ป่ะ
ก็เนี่ยรถนะพี่
จอจอเดี๋ยวพี่ขับไปไป
ไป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 
จริงๆกูสลับมาเล่นก็ได้เนี่ย แต่รีบปิดแล้วกัน เฮ้ยวันนี้ training ใครเดิมพันป่ะครับห้า win ห้าหมื่น
ไม่ไม่ไม่ครับพี่ไม่เล่นครับ
ผมเบื่อ
ไม่ถามมึง
ผมเบื่อการเดิมพันกับการพนันมากเลยผมพูดตรง
ไม่เดิมพันไม่เวลาเดิมพัน
รถกูไม่รถกูไม่โคตรเลดอาร์มี่เลยอะมึงดูหัวดิครับ
เออจริงเออจริง
แบงค์โตแบงค์ก็เอาผมไป
ไม่เวลาเดิมพันอ่ะแล้วทุกคนมันตั้งใจเล่นเว้ยไม่ไม่เดิมพันทุกคนไม่ตั้งใจเล่นเนี่ย
สองหมื่นห้าได้ไหม
เออ
เออนี่ได้เล่นพี่ได้คุยไป เออ
นำนำเลยไปนำเลยนำนำเลยนำเลย
ไม่ลอย
รอใครนะรอใครนะพี่รอใครนะ รอใครนะพี่
ที่บาร์ไม่มีรถอ่ะไอ้เข็มมึงรับไปบาร์ดิ
พี่จะก๊อตไปไหนอ่ะเขาล็อกรถอ่ะ
พี่ก๊อตบอกว่าเขาบอกว่ากำลังมาบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่พี่ก๊อตอยู่บนบ้านครับ
อยู่อยู่บนบ้านพี่ก๊อตบอกไปก่อนเลย
เออ
ของอยู่พี่
มึงเชื่อพี่ดิมันเราไม่ลงก็ชนะ
ขนาดนั้นเลยไง
ไม่ได้ประมาท แต่พวกเรามันบ้าไงน้อง
แต่มีคนบ้ากว่าเรานะตอนนี้
มีมีคนบ้ากว่าเราเหรอ
ไอ้ดับก็เพิ่งโดนมามึงตรงอ่ะ สีดำมั้ง
สีดำอีกแล้วเหรอมึง
อืมอืมโดนสีดำอีกแล้วอืม
สีดำอีกแล้วไอ้เฮีย เมื่อวานตอนที่มึงไปอ่ะ มิดแม่ มิดไม้อะจดกดกูทุกที่เลย
ใช่หรอ
เออเขางัด tier สองเสร็จเขามางัด tier หนึ่งต่อด้วยอ่ะ ร้านอ่ะ สามต่อยี่สิบพวกกูก็เล่นอ่ะมึงคิดดูแล้วกัน ว่าเราบ้าปะล่ะบอกแล้วพวกเราเป็นบ้า ยิ่งโดนกระทืบยิ่งรู้สึกดี ว่ามันจะของที่ตู้ปะ
เขาคิด
น่าจะไปตู้
ตู้เล็ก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 นักแชทเลยตู้เล็ก
ครับทางรักฉันให้
ไป
ตู้หมด
แม่ก็แอบมีอย่าง
อืม
แบบไปคุยอะไรกันเนี่ย
อาจจะประชุมก่อนหรือเปล่า
ได้
อันนี้ข้างกี่แมตช์
สี่แบบแบบเดียวเมื่อวานแบบเพลินดิก็เพลินดีอ่ะมันมันไม่ได้เหมือน public อะ public ไม่มันอ่ะ
จ๋าจ๋าจ๋า
เป็นเฮียอะไรไอสัตว์เจมเฮียไก่ทำเฮียอะไร
ห้องแบบนี้มันมีความคิดให้คิดใช่ปะ
อืมแรงไปปะ
พี่ว่าก็อย่าประมาทเลยมีเยอะอยู่จะเอาอะไรอุ้มเราอะ
มอไซค์
เราใส่อุ้มเหรอ
ว่าเขาแอบเหรอไปดูสองจุดศูนย์ไปตู้ใหญ่ไป
ว่าเขาน่าจะมาเล่นปะ
อันนี้กูกะเข้ามาตบปลาชิวๆอยากตบปลาไว้อ่ะ
เฮ้ยเอาตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อยากไปแบบว่าปล่อยตัวทิ้งสมองแล้วก็ตบ
พี่ พี่ พี่ไปเรือของตัวเองยัง
มีเรือแต่เรือของตัวเองปล่อยเช่าไปไปเกาะอื่นดิน้อง
ใช่หรอพี่ซื้อมาปล่อยเช่าแล้วหรอ
เออก็ปล่อยเช่าให้เมียไอจอนเนี่ยวันละห้าหมื่นวันละห้าหมื่นเองนะไอ้เหี้ยถูกด้วย
ถูกถูกถูกคนอื่นปล่อยเจ็ดเจ็ดขั้นต่ำ
เอาถ้าสมมติเราเจอสองหกเนี้ยเล่นปะ
เล่นดักจันเพื่อนก่อนแล้วกัน อย่างแรกเลย
แต่ไม่ได้เอาไม้มานะ
มีผมมีครบทุกอย่างสนับไม้ทุกอย่างเลย
เออไม่ได้เอาไม้มาจริงๆไปเอาไม้มาเพิ่มกันหนึ่งก็ได้นะสุดตีครับตี
ผมว่าเขาไม่น่าเนี่ยหรอก
เขาไม่น่าจะห่วงกับเราหรอก
เออ
น่าจะแอบ
เขาน่าจะรอแบบรวมพลหลังรีป่ะ
แอบในเมืองอ่ะมึงเชื่อพี่ดิไม่ออกจากเมืองหรอกเอ้ยมึงลองดูตรงนี้ดิไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่กินเนี่ยข้างหน้าคลายเครียดข้างหน้าอ๋อไม่มีแล้ว ไม่ตามหาคนเจอจริงเหรอน้อง
เผื่อเจอไง
แล้วไฟรถก็หย่อมเดียวมอไซค์
เอ๊ะเพื่อนเจอ
ลานชมพูด่วน
ฮ่าฮ่าเจอตัวแล้วไอ้ที่จุดเงินแดงไอ้สัตว์ทะลึ่งไอ้ที่จุดที่น่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ไก่เอ้ยพี่พี่พี่ไก่เฮียอะไรไอ้สัตว์ผมตั้งชื่อสวิตเรียกพี่ไก่เฉยไอ้สัตว์กูเปลี่ยนชื่อด่วนเลย
อืมคนส่งข้อความมาละ ถ้าสมมติเอาสนับมาต่อยเขาแล้วเขาใช้ปากฉลามเขาสวนสนับอะเขินปะ
เขินเลยเขินจัดเลย อ๋อเขามาบ้าน เอ็ม ซี เหรอ บ้าน เอ็ม ซี บี ซี จำได้ปะเอ้ย ที อาร์ ที่ ที อาร์
อ๋อเออใช่ใช่ เขาอยู่ในนี้เหรอ
บ้านไหนเหรอ
บินบินอยู่ไหนลอยบิน
พี่บิน
เขาอยู่ในนี้เหรอ
ใช่อยู่นี้แหละใช่เลยเมื่อกี้เข้าไปจ้าเอ๋
เรามาอย่างเป็นมิตรอย่าตกใจ
ถูกครับลูกเพ่
ใช่
เขาบอกว่าได้ยินเสียงอะไรไหม
อย่าตกใจ
เป็นแง้มไหมแง้มไหม
เออมารับแขกหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวเหรอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอ้ย
มาด้านในเลยค่ะ เชิญค่ะ
มีเออมีน้ำอะไรบ้างครับดิมัน
อุ้ยลูกค้ารบกวนอย่าควักอาวุธนะคะ
ถูกครับถูกครับถูกครับงั้นละครับ
น้ำไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ก็หลบดิ
อย่าตกใจและอย่า
ตกใจ
ไม่ขับครับพี่เดิน
ถ้าเกิดไม่อยากขับลองขี่ดูก็ได้
ลองบินดูก็ได้น้อง
ก็น่าสนอยู่พี่
ไอ้คนละศพไป
อันนี้คือ
ไอพี่อยากได้สเก็ตบอร์ดมันปลดได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้พี่อย่า
ส้นตีน
เอาไปไป
ได้ครับได้ครับ
โดนมือใหม่
เอ้ยไอไอมังกรนั่นมันดิ
นี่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 ตัวต้นเรื่องอยู่นี่
นะ
ของกูเนี่ย
เดี๋ยวผมปล่อยให้อะ
พี่คุณเอาไปดิพี่คุณเอาไปดิเอานะ
นี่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 ชอบแซะไอสัตว์นี่
ไอ้แซมไม่ของ
เอาตัวนี้มาตัวนี้มา
พี่คนจดพี่ไหนพี่คน
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เอาไปทิ้งเลยเอาใครเอาได้
ผมปล่อยไม่ได้เนี่ย
ตำรวจมา
แกล้งปะเนี่ย
มาแล้วตำรวจมาแล้ว
เอ้ย
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งมันปล่อยไม่ได้จริง
อยู่ไหนเนี่ย
สัตว์รถกูสองศพเลยเหรอ
เออสองศพเลย
เฮีย
อย่าควักอาวุธ
ไหนแวน
มาแล้ว
น้ำเลยครับเอาทิ้งน้ำทิ้งเข่าครับแยกเลย
ล่องแก่งปะล่องแก่งปะ
ไม่เห็นไม่มีอะไรเลย
ปั๊มหอยไปทางปั๊มหอย
เตือนด้วยความหวังดีครับถ้าผมเจอดอกไม้อีกรอบผมจะเอานะ ให้มันโคตรได้ feel เลยว่ะเนาะเข้าไปบุกร้านอ่ะ
เฟี้ยวจัดเลยเฟี้ยวจัดพี่
เขายังตกปลากันอยู่เลยแวน
ดูเหมือนเขาแบบไม่อยากไอ้นี่นะหรือว่าเขามาชมมือ
เขาก็ไม่อยากสู้อยู่แล้วถูกปะล่ะ
ถูก
ไม่มีใครอยากเล่นกับเด็กหลังห้องเราหรอก
ถูกครับพี่
เด็กเกเรอะ
อะไรจ้า
เท่มันไม่เท่ใช่ปะล่ะไม่เท่
ว้าวไหล
ไหลไปตามขอนไม้ไปเลย
ไม่น่าเหลืออะไรแล้วมั้งพี่
อยากรู้อาวุธมันใช่ไหมพี่
เอกาลูกตาใช่ไหม
ไม่รู้แหละพี่รู้ปะ
ไปไป
แดงเกอร์แดงเกอร์
dagger เลยเหรอก็ไม่ธรรมดานี่หว่า
มีอนาคตของมึงอะไม่ใช่ละ
อะไรนะ
อ่าไอ้เราบอก dagger ไม่เหรอไม่ธรรมดา รวมบ้าน แล้วก่อนเขาจะ reset อีกนะครับวันหนึ่งวันนี้อะ
ไม่เห็นบางบอก FiveM เน่ามั้ง
ใช่เหรอ
เออเฟี้ยวเลยอ่ะดีเลยอ่ะเฟี้ยวชอบเลยอ่ะเฟี้ยวเลยอ่ะเจ๋วเลยอ่ะเจ๋วจัดอ่ะเจ๋วจัดอ่ะดีจัดอ่ะ
เอ้ยเน่าเหรอ
ชอบชอบจัดอ่ะ
ฮัลโหล
เข้าไม่ได้เหรอพี่เดน
เออ
อ่าอีกแล้วไอ้เฮียเวลาเดิม
ทำไมโบ๊ทเข้าได้วะ
อ้าว
ผม
launcher พี่อัปเดต launcher ยัง
อัปเดตแล้วตอนบ่ายพี่ตอนบ่ายพี่เข้าไปแล้วรอบหนึ่ง
ลองปิดพวก FiveM ลองเข้าใหม่ดูไหมพี่ลอง re คอมไหม
เออลอง re คอมดูก่อน
ลองดูลองดู
นี่ rate เท่าไหร่
อย่าตกใจอยากตบปลาอะจริงนะ
วอโอเอโอเอ
วายเอวายเอวายเอ
แต่ของอะไรล่ะที่อยากขาย
คอปเปอร์เกษตรทองครับ
อุ้ยเดา
ไปก่อนนะไอ้โทนี่เดี๋ยวพี่มา
ครับพี่เลิฟรู้เรื่องเจอกัน
ที่พวกที่รับเหรียญ silver coin ไหมฮะ
รับซิวแล้วขายเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ฮะ ไม่รู้เลยเลย
เหลือสองร้อยว่าไง
ไม่เอา
แล้วบอกไม่รู้แต่บอกสองร้อยไม่เอาคืออะไร คือรู้ แต่ทำเป็นไม่รู้งี้ อยากได้เท่าไหร่ล่ะ ละพันได้ไหมถ้างั้น เดี๋ยวละพัน
เอา
ค่ะ